ป้าจ๋าสวัสดีค่ะกับลูก สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปลายฟ้ามาเที่ยว ไร่สตรอเบอรี่นะคะ ปลายฟ้าจะไปเก็บสตรอเบอรี่เหรอคะ อ้าวไปเลยค่ะ มีไหม เดินดูสินู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้าค่ะโอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ นี่ไงคะโอ้ตัดเลยค่ะแน่ได้หนึ่งลูกเลยค่ะ ไปข้างหน้าข้างหน้าอีก ไปข้างหน้าอีกค่ะ นี่นะคะที่เขาเก็บเขาจะเก็บไปอ่ะเอาไปเหยียบนะอย่าเหยียบของพี่นะหาดูสิ นี่นะคะอ๋อทางนู้นอ๋อค่ะตัดเลยค่ะ
ได้ไหมคะ
ค่ะตัดเลยค่ะ สวยงามมาก
มันออก
อ๋อไม่ได้สกปรกอันนั้นนะนี่ไงลูกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้ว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 นี่ไงนี่ไงตะกร้าวางไว้ก่อน ตะกร้าวางไว้ค่ะนี่ตรงนี้นี่แดงๆอย่างนี้
นี่ค่ะขอข้ามหน่อย
ค่ะตะกร้าวางไม่ต้องข้ามหรอก
โอ้
ฝั่งนี้เลยเห็นไหมเก็บขึ้นมาค่ะ ตัดเลยนั่นเสร็จตะกร้าเลยค่ะอีกตรงนี้อีกค่ะนั่นเห็นไหม สองลูกเลย โอ้โห น่ากินจังเลยค่ะ ไปอีก
มีหลายลูกเลย
ค่ะ ใช่ไปอีกไปอีกมีอีกไหมหาดูสิหาฝั่งนู้นดูสิมีไหมคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้ เอาลูกใหญ่ <laughs> ใส่ตะกร้าเลยค่ะได้กี่ลูกแล้วนี่ดูสิ
หลายลูกอ่ะ
ได้หลายลูกแล้ว ไปลูกมาทางนี้ทางนี้เลย ทางนี้อีกเร็ว ทางนี้อีก ไหนไหนคะโอ้ค่ะนี่ค่ะ <laughs> ตัดเลยแน่ได้แล้ว ใส่ตะกร้าเลยค่ะใส่ตะกร้า เห็นไหมคะ นี่ไปละไปละตรงนี้ตรงนี้ ได้ไหม ได้ไหม ตัดเลยค่ะ ตัดเลยได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เลยค่ะใส่ไว้
เออ
โอ้ไม่เอาค่ะเป็นนกกินแล้ว จ้ะไปอีกไปอีกข้างหน้าข้างหน้า ไปทางนู้นข้ามไปทางนู้น
ในบอกว่าไม่มีไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเห็นไหมคะตะกร้าวางไว้ก่อนตะกร้าวางไว้ก่อนลูก <laughs> สนุกเลยใช่ไหมคะ มาทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็ว ไปฟ้าเก็บสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆโอ้ย ทางไหนดี ทางไหนดีคะ นี่นี่นี่ข้างหน้านี่ลูกลูกเล็กๆข้างหน้านี่แดงแดงแดงนี่ไงคะ เห็นไหมคะ ตัดเลยค่ะ ตัดเลยค่ะ ตะกร้าวางไว้ก่อนจ้ะ ใส่ไว้เลย ใส่ตะกร้าไว้เลยค่ะ ค่ะ
เจ็บมือ
นี่ก็มีนี่ตรงนี้ก็มีตะกร้าวางไว้ก่อนข้างในก็อัน ข้างในก็ลูก นี่แดงๆอยู่นะฮะ
ไหน
ตะกร้าวางไว้ตะกร้าวางไว้ไม่เห็นเหรอคะนี่ไงนี่ไงโอ้นั่นแหละตัดเลยลูกตัดเลย ตัด สุกใช่ไหม อันนี้ไม่ค่อยสุกเนาะไม่ต้องเอานะไม่สุกนะเดี๋ยวมันเปรี้ยว
ถือไว้ให้แม่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ถือ นี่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 เอาแดงๆนะเอาที่แดงๆนะคะ นี่นี่นี่ นะคะ เออ <laughs> ไปข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องๆ น้องปลายฟ้าไปเก็บสตรอเบอรี่ได้ตั้งเยอะเลยค่ะ ค่ะ ไปเก็บต่อนะคะ น้องปลายฟ้าไปเก็บต่อเลยนะคะ ค่ะไร่สตรอเบอรี่ค่ะ เข้าไปอีกแล้ว น้องปลายฟ้าติดใจ ค่ะเอาบ๊ายบายเพื่อนๆกันลูก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ